Attention pour le décompte final. trois,
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาองค์การอวกาศยุโรปปล่อยจรวด Ariane หก ขึ้นบินเป็นครั้งแรกได้สำเร็จ โดยจรวดลำนี้มีน้ำหนัก ห้าร้อยสี่สิบ ตัน และสูง ห้าสิบหก เมตร ถูกปล่อยออกจากฐานยิงในเมืองกูรู เฟรนช์เกียนา ประเทศฝรั่งเศส เมื่อเวลาประมาณ สิบหก นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หลังจากที่ยุโรปเว้นว่างจากการปล่อยจรวดออกสำรวจอวกาศมาเป็นเวลา หนึ่ง ปีเต็ม จรวด Ariane หก เป็นจรวดรุ่นใหม่ขององค์การอวกาศยุโรปที่ถูกเปิดตัวหลังจาก Ariane ห้า ซึ่งเป็นจรวดรุ่นก่อนหน้าที่ได้ปลดระวางไปเมื่อปีที่แล้ว ส่งผลให้ตลอดช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ยุโรปไม่มีจรวดของตนเองในเส้นทางโคจรอวกาศ ก่อนหน้านี้ยุโรปต้องพบกับความล้มเหลวทางอวกาศ เนื่องจากทางเลือกในการพัฒนาที่มีไม่มาก และการตัดความสัมพันธ์กับรัสเซียจากเหตุการณ์รัสเซียบุกยูเครน ประเทศสมาชิกในองค์การอวกาศยุโรป วางแผนพัฒนาจรวด Ariane หก มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เพื่อรับมือกับการแข่งขันในตลาดอวกาศเชิงพาณิชย์ที่เพิ่มมากขึ้น และมีแผนจะปล่อยจรวด Ariane หก ขึ้นสู่อวกาศในปี สองพันยี่สิบ อย่างไรก็ตามแผนการดังกล่าวก็ได้ล่าช้ากว่าที่กำหนดไว้ จรวด Ariane หก ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Ariane Group ซึ่งร่วมมือกับบริษัท Airbus และ Safran เพื่อแข่งขันกับบริษัท SpaceX สัญชาติอเมริกันของอีลอน มัสก์